เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งาน
ครับสวัสดีครับครูชื่อครูคงศักดิ์ผมกลางนะครับ
เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเกินฟ้า
บรรจุรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนมะค่าวิทยานะครับวันที่ 20 กรกฎาคม 2530 นะครับ
ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
สอนวิชาเกษตรนะครับหลังจากนั้นก็ย้ายมาที่โรงเรียน ศรีสุขวิทยานะครับในปี 2537 นะครับยังสอนวิชาเกษตรจากนั้นก็ย้ายมาที่โรงเรียนศรีโนนสูงศรีนี่ครับในวันที่ 10 มิถุนายน 2547 นะครับก็ปัจจุบันสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับอายุราชการ30เท่าไหร่นะ
เป็นห่วงคน
37 ปี ครับ
ปั้นดาวหรือเปล่า
ก็ มีภรรยาคือคุณอาจารย์สุชาวดีโหมกลางมีบุตร2คนครับก็คือน้องข้าวตูน้องตังโตะนะครับ ก็ สิ่งที่ประทับใจการงานก็คือ ได้เจอลูกศิษย์ที่น่ารักเพื่อนร่วมงานที่ดีผู้บังคับบัญชาที่ดีนะครับก็ครูหวังว่านักเรียนที่จบไปแล้วนะครับคงจะมีการงานอาชีพที่ดีนะครับปัจจุบันสิทธิปัจจุบันก็ขอให้มีตั้งใจเรียนนะครับแล้วศึกษาหาความรู้เพื่ออนาคตที่ดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูสมสกุลแมบจันทึก สมรสกับนายชตราแมบจันทึก อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพหงส์สป
สิ่งนั้นช่างสม
ปนม 1มีบุตรด้วยกัน2คน คนที่1ดร.ฉัตรสกุลแมบจันทึก คนที่2แพทย์หญิงกุลฉัตรแมบจันทึก
แต้มดวงตา
เริ่มรับราชการครูเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2530 รวมอายุราชการ 37 ปี 2 เดือน 2 วัน ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี เอก วิทยาศาสตร์ทั่วไปวิทยาลัยครูนครราชสีมา ปริญญาโทบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคาม สิ่งที่ประทับใจ ได้รับ ราชการ ครูมีอาชีพเป็นอาชีพครูซึ่งเป็นพื้นฐานของทุกๆอาชีพ และความประทับใจที่อยู่โรงเรียนนี้มีความอบอุ่นและก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีในทุกๆด้าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางชลพรพึ่งหิรัน สมรสกับนายประสิทธิ์พึ่งหิรันข้าราชการบำนาญ ดิฉันจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ที่วิทยาลัยครูบนวิชาเอกภาษาอังกฤษวิชาโทภาษาไทย และจบการศึกษาระดับปริญญาโท การสอนภาษาอังกฤษในที่วิทยาลัยมหาวิทยาลัยรามคำแหง ดิฉันบรรจุราชการครั้งแรกที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานี เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2535 อายุราชการทั้งหมด 32 ปี 8 เดือน 5 วัน ดิฉันประทับใจในการทำงานที่ได้บรรจุที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานี เห็นคุณครูทุกท่านมีความตั้งใจที่จะสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหา ให้มีความรู้ความสามารถทำให้โรงเรียนโนนสูงศรีธานีของเรานั้นมีการพัฒนาเป็นที่ มีชื่อเสียงทำให้ ผู้ปกครองได้ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเป็นจำนวนมากนะคะฉะนั้นดิฉันก็อยากฝากให้คุณครูทุกท่านได้ช่วยกันดูแลลูกศิษย์ลูกหาให้เป็นคนดีและมีความรู้เพื่อพัฒนาโรงเรียนโนนสูงของเราสืบไปค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูดารณีแก้วทองคำ ครูสมรส นายสิริศักดิ์แก้วทองคำครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนโนนไทยครูอุปถัมภ์ ประวัติรับราชการนะคะบรรจุครั้งแรกวันที่ 1 ธันวาคม 2535 ที่โรงเรียน เมืองโพชัยพิทยาคมอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็ย้ายมาที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานี รวมราชการ ที่บรรจุนะคะ31 ปี 9 เดือน ประวัติการศึกษานะคะ ปริญญาตรี เอกสังคมศึกษาที่วิทยาลัยครูนครราชสีมาระดับปริญญาโท ที่ มหาวิทยาลัย รามคำแหงนะคะ สิ่งที่ประทับใจในการทำงานก็คืออาชีพของเราเนี่ยเป็นอาชีพที่สอนเด็กให้มีความรู้นะคะดังนั้นเราต้องใช้อาชีพครูสอนให้เด็กมีความรู้ สิ่งที่อยากจะฝากน้องๆนะคะให้น้องๆครองตนครองคนและครองงานค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพยอมปราบงูเหลือมข้าราชการ ครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เป็นภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะคู่สมรสนายประจักษ์ปราบงูเหลือมข้าราชการบำนาญมีบุตรรวม2คน ประวัติการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตบางเขน บรรจุรับราชการครั้งแรกวันที่ 1 กันยายน 2530 ที่โรงเรียนบ้านบ่อว่า แล้วก็โรงเรียนมะค่าวิทยา และโรงเรียนนนสูงศรีธนี รวมอายุราชการ 37 ปี 3 เดือน 8 วัน ได้ปฏิบัติงาน ในฐานะครู ผู้ที่สั่งสอนอบรมดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีความภาคภูมิใจ ที่ได้ประกอบอาชีพนี้ ได้ทำงานร่วมกับบุคลากร ทุกหน่วยทุกส่วน ด้วยความร่วมมือเต็มใจ คติประจำตัวในการปฏิบัติงานคืออดทนมุ่งมั่น นะคะ แล้วก็ให้ความร่วมมือกับทุกส่วนที่เกี่ยวข้องสำหรับข้อคิดที่จะฝากให้กับ นักเรียนและก็คุณครูในโอกาสที่เกษียณอายุราชการก็คือให้มีสติ ในการทำงาน นะได้รับงานสิ่งใดมาก็ให้ ยอมรับแล้วก็เรียนรู้พร้อมกับปฏิบัติงานนั้นด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อคุณครูมินตาวดีเทพสุริยวงศ์ จบการศึกษาจาก วิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดอ่างทองนะคะ ปริญญาตรี วิทยาลัยครูนครราชสีมา เอกพละศึกษาค่ะ บรรจุ ข้าราชการครูนะคะที่โรงเรียนวัดประชานิมิตรอำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะคะ อยู่ที่นั่น 7 ปีค่ะ แล้วก็ย้ายมาที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานี วันที่ 30 เมษายนนะคะ 2534 นะคะ อยู่ที่ โรงเรียนโนนสูงนะคะ รวมกับ ที่เดิมที่วัดประชานิมิตรนะคะ อายุราชการ 40 ปี แล้วก็บวกกับกฎอัยการศึก 1 ปีเป็น 41 ปีนะคะ ความประทับใจนะคะที่อยู่โรงเรียนนี้นะคะก็คือผู้บังคับบัญชาบุคลากรนักเรียนนะคะ มีการพัฒนาจาก เด็กน้อยๆนะคะก็เพิ่มมากขึ้น นะคะแล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากนะคะก็ขอให้ คุณครูนะคะแล้วก็ฝ่ายบริหารนะคะ พัฒนาโรงเรียนนี้ไปเรื่อยๆนะคะตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายสมหวังคำกลาง ลูกจ้างประจำโรงเรียนโนนสูงศรีธานี วันบรรจุวันที่ 1 กรกฎาคม 2530 อายุราชการประมาณ 36 ปีกับอีก 9 เดือน มีบุตร มีภรรยาหนึ่งคนชื่อนางธิดาพรคำกลางบุตร2 คน สิ่งที่ประทับใจ ของ อยู่ที่นี่เป็นศิษย์เก่าที่นี่แล้วก็บรรจุที่นี่แล้วก็เกษียณที่นี่ สิ่งที่ประทับใจก็ เพื่อนร่วมงานและบุคลากรของโรงเรียนนะครับผู้ อำนวยการและรองผู้อำนวยการตลอดถึงครูบาอาจารย์ ที่อยู่ร่วมกันเป็นคนที่อัธยาศัยดีทุกคนนะครับ เพื่อนร่วมงาน ฝากถึงคนรุ่นใหม่นะครับครูบาอาจารย์และลูกจ้างที่ทำงานอยู่ที่นี่นะครับ ครูบาอาจารย์ก็ ครูบาอาจารย์ คนรุ่นใหม่ให้ช่วยดูแลโรงเรียน
เกษียณทรงคุณค่า น้อมศรัทธาร้อยดวงใจ ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้นพ้นไปแต่คงไว้ความผูกพัน ดังคำกล่าวที่ว่า ไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่มีวันเลิกลา ในการเกษียณอายุราชการก็เช่นเดียวกัน ในปีพุทธศักราช 2567 นี้ โรงเรียนโนนสูงศรีธานี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเกษียณอายุราชการจำนวน 7 ท่าน ซึ่งทุกท่านล้วนแต่เป็นครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ทรงคุณค่าในการพัฒนาการศึกษา พัฒนาครู พัฒนาลูกๆนักเรียนของเรา เมื่อมาถึงวันนี้ครอบครัวฟ้าขาวต่างรู้สึกใจหายกับพี่ๆทุกท่าน เพราะเคยทำงานมาด้วยกัน ความผูกพัน ความรัก ความอบอุ่น มันยังคงอยู่ในหัวใจของเราตลอดเวลา ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกท่านที่จะเกษียณอายุราชการ จงมีกำลังใจที่เข้มแข็งและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบั้นปลายชีวิต ด้วยความดีที่สั่งสมให้ลูกศิษย์เป็นคนดีของสังคม จงเป็นภาวะปัจจัยให้พี่ๆทุกคน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป
ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายัง จะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา หนทางคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน